สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะกี้จะพาไป Dr.Seen Clinic ค่ะ ตอนนี้นะคะกี้อยู่ที่ซิตี้ค่ะ ตรงข้ามโรบินสันเลยค่ะ โรบินสันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะตรงไปนะคะ ตามขึ้นรถมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่หน้าโรบินสันค่ะ เราจะตรงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเตรียมเลี้ยวขวาออกเส้นหางดงไปเลยค่ะ นี่ค่ะเราอยู่หน้าโลตัสนะคะ โลตัสหางดงค่ะ จะอยู่ซ้ายมือเรา เดี๋ยวเราตรงไปเรื่อยๆนะคะ ผ่านไฟแดงไปจะเจอปั๊มเชลซ้ายมือนะคะ พอเจอปั๊มเชลแล้วเนี่ยชิดซ้ายได้เลยค่ะ เตรียมเลี้ยวซ้ายเข้าคลินิกเลยค่ะ นี่นะคะปั๊มเชลอยู่ซ้ายมือปุ๊บชิดซ้ายได้เลยค่ะ เตรียมน้องป้ายคลินิกสีชมพูเลยนะคะ ดรซีนค่ะ DrSeenClinic เรามาถึงแล้วค่ะ เลี้ยวซ้ายได้เลย จอดได้ทั้งข้างหน้า หรือว่าข้างหลังจอดได้รอบคลินิกเลยนะคะ มาถึงแล้วนะคะ หมอซีนคลินิกค่ะ เข้าไปกันเลยค่ะ
ปรึกษาหมอซีนคนสวยได้ทุกวัน ตึกใหญ่ติดถนนถัดจากปั๊มเชลล์ก่อนถึงบิ๊กซีแม่เหียะ Dr.Seen BeautyCreator หมอซีนสร้างสรรค์ทุกความสวย